เอินกันตัว
แยกกันหาโอ้ย
เพราะว่าในส่วนเฮ็ดมันสิห่างๆล่ะ
พูดพี่น้อง
เก็บเลยเนาะ
ไอ้ยังอากาศตัวนั้น
อุ้ยอ่อนตัวละ อ่อนอ่อนอ่อน ว่าเป็นจานนะโหลด
นั่งเผาแล้ว เตรียมตัวโอ้
อุ้ย อุ้ยอ่อนตัวนี้
ย
อ่อนอ่อนอ่อน อุ้ยแกงได้ได้นี่
ดอกงามแท้บานนี่
เห็ดอ่อน
แนวนี้นี่ หาได้สิเต็มตาเลยเด้แนวนี้
โอ้ยยายก่อนเห็นเอากระสอบมามัน
โอ้ย เบิ่ง
ปลายขาวกับตัวนี้ปลายขาว สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
สวัสดีพี่น้องทุกๆคนทั้งในประเทศและต่างประเทศ พอกันวันที่แปดจ้ะพี่น้องธันวาคมหกเจ็ดเนาะจ้ะ นี่กันตามหาเห็ดขอนที่ล่มคือเก่าจ้ะพี่น้อง ตามหาน้ำแถวเก่าๆเนาะพามันหลงเหลือมาเนาะ
แมน
น้ำปลาไผ่ปลายังกันพี่น้องน้ำใจผู้เนาะจ้ะ เอาสิโศกสิมานบ่ก็จะมาลุ้นน้ำกันจ้ะหมู่บ้านเขากับมานคักพี่น้อง
อุ้ยมานคักเมื่อวาน
เอา
แต่ว่ามื้อนี้สิมาน คือเมื่อวานบอกกับมาลุ้นน้ำกัน
จ้า
แต่ว่า มาสวัสดีก็เห็นแล้วในต่อนะยายเนาะ
เมียนเป็น
เบิ่ง เบิ่งพี่น้องให้พี่น้องเบิ่ง
เป็นเห็ดรังเขียวคือเห็ดหยังเนาะ
มันเป็นเห็ดอิหยัง
คุณน่ะเป็นสันอยู่พี่น้องคุณน่ะ
ออกเป็นสันเป็นสันเนี่ย โอ้ย
ปลายขาว
ป้ายขาวเลยนั่น
อืมปลายขาว
ป้ายขาวนี่แล้วมันแสบ
ซุปเนาะ
โอ้ย
สุดยอดเลยได้ซุปนี่
พญาคอนว่าแสบกว่าเห็ดอ่อนพุ่นเด้พี่น้อง เพราะว่าเป็นหยังสัน ต้มบัดนี้อ่อนอุ้ยตัวคุณก็มาฟักบัดนี้ บ่ได้ยำ
เดี๋ยวเดี๋ยว
<laughs> ยังอ่ะ
มัน
เอา
มันตีกันเออมันตีกันเหรอมันติดกันแฮะ อือ
ฟักก็อ่อนอวยสวยวันนี้ขอพริกเขาเกลือดี บ่คือเห็ดกระด่าง เห็ดกระด่างพญาคอนบ่บ่มักปานใด
เสียคือการเฮ็ดกระด้างผู้ใดเฮ็ดผู้ใดเฮ็ดแสบเนาะ ผู้เพิ่นเฮ็ดแสบมันก็แสบเด้ เอาสากกระเบือทุบๆมุนๆ
เห็ดปลายขาวมันยังอ่อน
ตัวนี้ให้กิน
ไป มันหาออกน้ำปลาไผ่
น้ำมองได้อันเล็กน้อยนะเนาะ
แม่นจ่ายปลาไผ่หมองเขาบ่เขาหา
เพราะว่าค้อนใหญ่ๆเขาหาบ่ได้เนาะ
แม่น น้ำโขดหิน จ่ายก่อนลงห้อง ห้องแล้วก็ขึ้นปลาไผ่
พอแล้วพอแล้ว
มา
ออกอยู่ออกอยู่
ออกโยนว่าค้อนเคยเก็บด้วยพี่น้องนี่
โอ้ยดอกใหญ่แฮะ
ปลาไผ่มันปกไว้ มันสิเป็นไม้แกหลอนเบิดแล้วล่ะ
โอ้ย ดอกงามแห้ง
โอ้ยหัว โอ้ย ว่าเป็นหูสร้างอีหลีตัวนี้
เก็บเลยตัวนี้ห้องดอก เบิ่งที่หลัง
นั่นล่ะยาย เออคือหกเนี่ย หกปลาไฟออกอยู่ใต้โขดหิน
ก้อนหลีให้ได้นี่
ใต้โขดหินพี่น้องก่อน ปุ่นไงเลย
มามาไปเก็บ เนี่ยเก็บนะ
มีต้น ต้นให้ต้นโซ่
เอ๊ะ เอ๊ะก่อนจะเก็บแล้วพี่น้อง
ต้นให้ต้นโพ
มึงเบิ่งแหน่ดอกเห็ดพี่น้องพุ่นน่ะ
มันว่าส้มมึงเฮ็ดไป
ว่าเป็นจานนะโลด
นั่งเผาแล้ว
เบิ่ง
เตรียมตัวโอ้
อุ้ย อุ้ยอ่อนตัวนี้
ย
อ่อนอ่อนอ่อน อุ้ยแกงได้ได้นี่
ดอกงามแท้บานนี่
เห็ดอ่อน
แนวนี้นี่ หาได้สิเต็มตาเลยเด้แนวนี้
โอ้ยยายก่อนเห็นเอากระสอบมามัน
โอ้ย มือ
ปลายขาวกับตัวนี้ปลายขาว
ไปขาวงามงามงาม
เก็บมันดีๆกัน
สุดยอดละ เอาหายทองขึ้น เก็บแล้วให้พี่น้องเบิ่งเบิ่ง
โอ้ย
ในกระตา
งามแห้ง ขาอย่างๆที่มันเก็บง่าย ตกตก เอาสิ
พี่ เอ้ย ขาดี
ว้า เต็มกระตาล่ะ
ไว้เฮือนเฮานี่
กูแน่ล่ะ
หกดอก
ที่ล่ะ ที่ยังเห็นเนี่ยตอแบบแบบนี้
ไป
โอ้ยแกงไหนได้นี่เนาะ นี่ทำแกงไหนได้ได้นี่
ได้เนาะ ปาดตีนออกได้หลาย ปาดขึ้นที่สูงสูง ได้ล่ะเบิ่งตอนเบิ่งบาด
เออตอนก็มีอยู่
มีบ่
อืม
เออ โอ้ดอกใหญ่คือกันเนาะ
อืม
ดอกใหญ่ดอกน้อยเบิ่งอ่ะอ่อนเหือ
อ่อน
โอ้ย
แกงไหน
แกงได้ตัวนี้
โอ้ยอ่อนสอนเลย จะมีพอได้เลี่ยมอยู่เนาะเฮ็ด
แม่น ยัง
ออกมา
มื้อนี้มื้ออื่นสิพอได้เล่มอยู่ไปชักเนาะ
ที่ล่ะพี่น้อง มันดอกใหญ่ไรแต่ตาจนเต็มละ
เต็มตาแล้วไปเบิ่งทอนทั้งเทิง ย่างไปสิล่ะพี่น้องเอ้ย หาน้ำปลาไฟ หาน้ำจ่ายเขา มีบ่มีจักดอก
โอ้ยมีสองคำดอก
ออกแล้วไม่กินหลอนเนาะ ผมว่าสองดอกสามดอก
สามดอกตัวนี้
ก็เต็มตาเองดอกได้เก็บหลายเถื่อ เก็บหลายเถื่อก็ได้หลายดอก
พอมาเที่ยวไก่ว่ามันเสียนบ่อันนี้เนาะ ก็เลยเอากระตามอัน เป็นเห็ด เห็ดปลายขาวเลย
ไปขาวอ่ะ
อุ้ยอ่อนอยู่ตัวละ อ่อนอยู่เนาะ
เอ้า เบิดแล้วบ่บาดนี่ ดอกอ่อน
ดอกนี่เป็นขึ้นใหญ่คักแต่พออยู่ก่อน
ได้ล่ะวันนี้
ดอกเดียวอยู่หันใหญ่ ห่วย
พูดอุ้ยอ่อนเลยนี่
อุ้ยอ่อน
อุ้ยบ่แม่น
หายขึ้นมา
บ่แม่นสิบดอกพุ่น
ห่วยสองดอกยิ้มเนาะ
งาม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 
สองดอกอีกเดียวนี่ ต้นจะ
อ่ะหมานอีกแล้วเฮ็ดปลายขาว
ปลายขาว ส่วนมากก็สิเป็นปลายขาวเด้อเนาะ ออกมาลายมือลายเว้นนะดิ
เก็บอยู่คู่มือคู่มือ บ่ทันได้กินซุปได้พี่น้อง ใจก่อนบ่ทันซุปให้กินอยู่
บ่มีเวลาสุก <laughs> ไปหอดก็ เฮ็ดเฮ็ดเมื่อยติล่ะ เฮ็ดเนี่ยไหม
มื้อแรกอะไรเพิ่นซุปให้กิน
ซื้องามาแล้วเด้ไปตลาดเมื่อวาน ตัวนี้เป็นหลังเขียว ที่ปลายขาวกับบัวปลายเนาะ
กระเทินนะสิลังเขียวก็บ่เป็นลังเขียวแท้
มันยังมีอันขาวๆติดมันอยู่เนาะ
แม่น
อ๋อคนนี้เป็นเห็ด เห็ดหลังเขียวเนาะ
แม่น
เห็ดกำผึก เต็มกระตาเลยพี่น้องเอ้ย
เต็มตาหนึ่งล่ะ
เห็ดสุก
หูอยู่วันออกบ่ได้เข้ามาเบิ่ง
อืม ใกล้ดูอยู่เนาะ มันบ่ได้แว่เขา
มันมีหลายหม่องคือวานล่ะ
อืม
เอาไปตากแดดไว้เนาะให้รังเขียว
อืม ตากแดดจะสอบไว้
เคาะหมดเอานั่นโอ้ย ไป
เดี๋ยวเก็บออกก่อนนะ เป็นรังเขียวเนาะ
แม่น หาเก็บตกเด้อพี่น้องมื้อนี้เนาะ
แม่นจ้ะ
มองได้ที่บ่ได้ไป ก็หาเลาะเบิ่ง ก็พอได้น้ำตอน้ำเหงาไป
เล็กๆน้อยๆติ
แม่น แต่ว่าดอกใหญ่
ของใหญ่ดอกนะ
นะครับเก็บไปเก็บมาก็เต็มตาหนึ่งอะเนาะ
แม่นจ้ะ อุ้ยหาเก็บมันไหนกินหลอนเอาเก็บไปขอเจ้า
เก็บตก อุ้ยไป
อุ้ยปลายขาว
มีแต่ดอกอันนี้เด้อสี่หาดอกซุปอิ่มเลยนี่
ดอกใหญ่เนาะ ไป เก็บ ของเล็กๆน้อยๆก็ได้เองเนาะ แต่ว่าบ่แม่นซอสเด็ดเด้อมื้อนี้พี่น้องเอ้ย ก็บ่แน่นอนกันนะเนาะ
แม่น
บางเที่ยก็สิมาอยากหาน้ำปลาไผ่ คนมีกันร้อนอยู่อุ้ยปลายขาวแต่พี่น้อง ขาวขาว อุ้ยกันร้อนนี่ดอกงามเนี่ย ดอกงามดอกนา โอ้ยตัวนี้อ่อนตัวนี้ อ่อนก็มีอยู่ เนาะ เก็บเห็ด ปลายขาว เก็บหมองกระดอกซ่องดอกไปจ้ะพี่น้อง เต็มตาเยอะก่อนนะ น้องเขียวจ้ะ ไม่ปลายขาวจ้ะ ปลายขาวไปหารังเขียว
เขาไปยังไงใหญ่
มามาพ่อใหญ่ขอนมา
ใช่ละเห็ด
เกียงใหญ่เสืออยู่ได้นี่ เอาเบิ้งแต่ดอกงามๆเลย พวกใหม่บ้านตายได้นี่
โอ้
นะ
เห็ดกุ๊กไม่ยืนต้นตัวนี่
ยืนต้นตาย
เบิ้งยับบอกให้เบิ้งน้ำเนี่ย
มันตายเครื่องหนึ่ง
หมูยเนาะ
อ่า
เอิ้นกันว่าสัตว์
เอินกันตัว
แยกกันหาโอ้ย
เพราะว่าในส่วนเฮ็ดมันสิห่างๆล่ะ
พูดพี่น้อง
เก็บเลยเนาะ
ไอ้ยังอากาศตัวนั้น
อุ้ยอ่อนตัวละ อ่อนอ่อนอ่อน โอ้ย
ปิดง่ายไปโซ่แล้วเนาะ
อืมมันเกิดรุ่นได้นี่ ถ้ามาส่วนไหนก็ยังไม่มีตุ่มเนาะ มันออกรุ่นมันออกรุ่น
เป็นสั่นเป็นสั่นอยู่ ว่ามันเก็ตพญานาค
มา ถึงขาวถึงอ่อน ถึงหลังเขียว
เต็มซองตาแล้วเนาะ
ก็ได้สองตาอยู่ เห็นว่ากระดาษพี่น้องเลย ในส่วนที่เฮ็ดมันเบิ่ม อย่างห่างๆแน่ละ
มันตายแต่หน่อยเดียวเนาะตัวใหม่ก็เกิดเฮ็ด นี่ตัวนี้เป็นมันสิมีแมงมากัด
เออแม่งมากัดสิได้ดิ
มาแทะ
หน่อยเดียวเดี๋ยวค่ะ
แมงแทะแน่หน่อยหนึ่ง
เก็บง่ายเลย ก็คือตัวมันหวานปะนี่มันหวานแบบหยาบ
คอย
ผู้ได้สองดอก
ใช่ละ แยกกันพี่น้อง พยาค้อนเก็บหมองละดอกสองดอก สามดอกสี่ดอกเก็บเอาเลย หมดได้ทาย พูน
ตัวนี้เป็นปลายขาว
เบิ่งอ่ะ
ปลายขาว
ป้ายขาวตัวนั้น
มันอัน
พูน เอาตามาพี่เบิ้งให้พี่น้องเบิ้งเบิ้ง
ในสองตาเลยได้พี่น้องเลยตัวไหนยัดร่วนหวาเลย
มันดอกไงเนาะ
ดอกแง้เต็มตาไว้
มัน มันละเต็มตาไว้ โอ้ย บันที่แยกกันอีกได้บานเนาะ
อืม
เจ้าไปทางน้ำทางเขาที่ไปเบิ่งในงาน
หมดแล้วคุยกันสิ เอาพญาคอนเก็บ ป๊าด เอ้ย
อ่อนเลยนี่ พี่มาพี่
เก็บไป
พี่มาพี่
ป้อมนี่กันร้อน
เอาเก็บร้อน
เรียมหมองละดอกสองดอกพี่น้อง มันดอกใหญ่ก็ได้หลายเนาะ
เออ มาส้มมาส้ม
มาเบิ้ง
ดอกนี้คือดอกใหญ่ถือว่า พูน
ป๊าดเอาชนะเจ้าเต็มปูเลยนะ
ฮ่า
พุ่น
<laughs> พูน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 
ไป
นั่นเด้พูนพูนดอกแก้ร้อน
เจ๊กี้เป็นค้อนเห็ดบ่ได้พี่น้อง เจ๊กี้
มัน มันร้อนเนาะ
มันร้อน
โอ้ย แต่ว่าร้อนไปกินอยู่มีแต่ดอกใหญ่ พูน
นี่ก็สามดอก โอ้ยปลายขาวตัวนี้อ่อน อ่อนดอกนี่ ไป
โอ้ยได้ซุปหนึ่งหมดได้นี่
สูบนิ่มอื่นเลยได้น่ะ
มามามา
อ่อนตัวนี้ อ่อนเบิดเลยนี่พี่น้อง อันดอกก็งามไปเลย โอ้ย เห็ดรังเกียวตัวนี้ ไม่ได้ไม่กินหล่อนจ้ะพี่น้อง มาดอกซ่องดอกไป สะสมไปเรื่อยๆจ้ะ ปลายขาวจ้ะ แยกกันกับพ่อใหญ่ขอน ไปทางไหนบุ ได้ยินเสียงเอื่นอยู่หัน โอ้ยยาก โอ้ย ปลายขาวตอนนี้พี่น้อง เก็บไปซุปหนึ่งเลย อืมหมดไรดอกอยู่แต่บ้านดอกใหญ่เนาะ
แม่น มีแต่ ดอกใหญ่ๆเด้อมื้อนี้
เห็ดปลายขาว โอ้
หากล่องเนี่ย
เก็บง่ายแฮะ
โอ้ย เมื่อยแห้งพี่น้อง
หุ่นหาเห็ดบ่
โอ้ย
เห็ดจะหายากอยู่ได้เนาะวันนี้เนาะ
แม่น
มันหมดละ ในมองละเล็กละน้อย
หาดอกอิ่มนะ ครอบครัวหนึ่ง
สุกเนาะ
แม่น
แกสิใส่เครื่องให้ยังนี่
สั่นออกไป
โอ้
เต็มสองตาเลย ตัวใหญ่
อืม
จะได้ใส่ถุงอะไรบาทนี่
อืมตัวดอกนี่ไง
เนื้อ
แกงโอ้สุปได้สองเทียสามเทียพุ่นเนาะ
แม่นสิ ทำในถุงเลย
ครอบครัวหน่อยเนี่ย เต็มถุงกระแรงเลย เก็บเขี้ยมรถนี่แหละเนาะ
ปัดที่ออกเนี่ยต่อก็ออกเนาะ
อย่างเงี้ยอ่อนต่อคนหลอนกินหลอนก็ออกเนาะ
แม่นต่อกินหลอนแห้งๆโอ้ย
ตัวว่าเป็นตัวออกก็ออก มันตัวเป็นตัวออกมันบ่ออก เห็ดลังเขียว
ใส่ถุง ใส่บ่อโลดใส่ถุง
ใส่กระตาเต็มกัน ผมพี่น้อง เอาไปต้องออกก่อน จะไปเก็บมากเลยสองตาก็เหลือตาอยู่เนาะ
แม่น
ก็ถือว่ามันจ้ะพี่น้อง
คือฝนที่ตกเนาะยายเนาะ
แม่นฝนเป็นเนี่ยแหละคือฝนที่ตกนี่ ตกมาอีกหนาวอีกก็ออกอีกแล้วเห็ด ตกมาใส่ขอนเห็ด เอ้า คลิปนี้ก็มานี่เนาะจ้ะเนาะ เห็ดก็มีแต่ดอกใหญ่ๆอันผู้เดียวสิอุบอิ่มเลยนี่เนาะ สองดอกอิ่มนะสองคน เอา คลิปนี้ก็สิ ถ้าพี่ได้น้องกลับบ้านเนาะ
แม่น
ก็มีทั้งเห็ด ลังเขียวเห็ดปลายขาวจ้ะพี่น้องเห็ดอ่อนก็สิบ่หลายปานใดดอกจ้ะสิได้แกงนึงนี่หน่อยเนาะแกงใหญ่ๆเนาะ
แม่นสองตากับถุงหนึ่งเนาะ
แม่นจ้ะ ก็ถือว่าหมานอยู่ดอกพี่น้องในช่วงที่เห็ดมันสิเริ่มเริ่มห่างๆแล้วเนาะ
แม่น
ไปคอนใดก็เพราะว่าเก็บไปก็หมดน่ะนะมันบ่มันบ่แตกตุ่มมาอีก เอาคลิปนี้ก็ลาพี่และน้องกลับบ้านนะจ้าก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยจ้ากดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนจากช่องหนูกร Channel มื้อหน้าพ้อกันใหม่จ้า คลิปนี้ก็ขอบคุณพี่น้องหลายๆจ้าทั้งในประเทศและต่างประเทศเนาะจ้า เขามารับชมเนาะ
แม่น
เขามารับชมเขามาคอมเมนต์ก็ดีบ่บ่คอมเมนต์ก็ดีจ้ะพี่น้อง ก็ขอบคุณพี่น้องหลายๆด้วยจ้า อายุดีไม่แห้ง ความเก็บอย่าให้ได้ความไข่อย่าให้มีจ้ะพี่น้อง โชคดีมันหมานจ้า สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ